ก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามเพจ Facebook ของผมให้ด้วยนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ของเพจผมเนี่ยไว้ใต้คลิปทุกๆคลิปเลย มี stream เกมให้ดูทุกๆวันนะครับผมหรือว่าใครอยากจะเข้ามาพูดคุยอะไรกับผมก็ได้นะครับผมหรือว่าจะมาเล่นเกมด้วยกันอะไรก็ได้ยังไงก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามหรือว่าไปถูกใจให้ผมด้วยนะครับ
เอาละครับผมก็ต้องขอสวัสดีน้องๆกันอีกเช่นเคยนะครับผมอยู่กับผม Tenji442 กันเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับผมว่าจะมาทำคลิปมีสาระนะครับผมครั้งนี้เราจะมาสอนการตั้งค่า scope นะครับผมที่ผมเคยมีหลายคอมเมนต์ไม่ก็เห็นหลายคอมเมนต์อยู่นะครับผมพยายามถามผมว่าผมตั้งค่า scope ยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมวันนี้ผมก็จะมาสอนเลยนะครับผม ก็เลยอาจจะไม่ได้มากดแรงกดอะไรให้น้องๆดูเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาตั้งค่า scope กันว่ามีเทคนิคหรือว่าการตั้งค่าหรือว่าเราจะอะไรรายละเอียดต่างๆไงเดี๋ยวผมจะพูดไว้ในคลิปหมดเลยนะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอไปหาปืนก่อนนะ โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็ได้ไปเก็บปืนเก็บอะไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมผมจะเริ่มผมจะเอา ก่อนอื่นนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอา M4 นะครับผมเป็นปืนทดลองของเรานะครับผมรู้สึกว่า M4 นี่เป็นปืนที่ทุกคนน่าจะใช้เกือบทุกคนเลยนะก็เลยคิดว่าน่าจะเอา M4 นะครับผมเป็นปืนตัวอย่างในการลองของเราในครั้งนี้ ก่อนอื่นนะครับผมก็จะเริ่มจาก scope ที่ 1 ก่อนนะครับผมนั่นก็คือ Red Dot นะครับผมแล้วก็มีศูนย์เล็งอะไรเป็นตัวที่2นะครับผม2ตัวนี้ผมอาจจะไม่ได้พูดรายละเอียดเยอะนะเพราะว่ามันน่าจะนิ่งอยู่แล้วแหละใครก็น่ามันคือผมไม่ได้เซตอะไรยังไงผมก็เลยอาจจะไม่ได้พูดนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับผมสำหรับ scope นะ เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูทีละอย่างนะครับผมประมาณนี้นะครับผม scope red dot แล้วก็อีกศูนย์เล็งนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมคือผมตั้งค่าแบบ standard ไงจากที่เขาทำมาให้เลยแล้วเราจะมาเริ่มกันที่ คูณ2กันเลยนะครับผม เดี๋ยวผมขอยิงให้ดูก่อนแล้วกัน scope พวกนี้ นี่นะครับผมไม่ได้นอนยิงนะครับผมอันนี้ยืนยิงปกติ ก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับผมความนิ่งก็จะประมาณนี้นะคือผมไม่ได้ตั้งค่าอะไรเลยนะผม แล้วเรามาเริ่มกันที่คูณ2กันเลยนะคือผมเดี๋ยวเอาคูณ2ใส่เลย คูณ2นะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ยิงให้ดูก่อนนะ นี่นะครับผมอันนี้ไม่ได้ยืนยิงนะครับผมไม่ใช่ดิไม่ได้นอนยิงนะครับผมอันนี้ยืนยิงปกติเลย เดี๋ยวแค่นี้ก่อนเดี๋ยวกระสุนหมด โอเคนะครับผมคูณ2เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมการตั้งค่าของคูณ2นะ เริ่มจากความเร็วหมุนกล้องนะครับผมอันแรกเลยคูณ2นะครับผม คูณ2นี่ผมจะตั้งไว้ประมาณ36นะครับผม ก็จะเป็นประมาณที่น่าจะตั้งนะครับผมสำหรับ ความเร็วในการหมุนกล้องนะครับผมมันจะได้แบบโอเคมีจังหวะอะไรนิดหน่อยนะครับผมทุกคนอาจจะตั้งตามผมก็ได้นะ ส่วนที่2นะครับผมความเร็วเมื่อหันจอยิงนะครับผมอันนี้ผมก็จะตั้งเป็น36เหมือนกันนะครับผม พอดีกันเลย นี่นะครับผม ส่วน ความเร็วไจโรสโคปนะครับผม ผมก็จะตั้งไว้ที่90นะครับผมทุกคนตั้งตามผมเลยก็ได้นะครับผม ยังไงก็ถ้าดูไม่ทันก็เดี๋ยวค่อยย้อนคลิปกลับไปดูโอเคนะครับผมนี่สำหรับคูณ2นะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คูณ3กันนะครับผมคูณ3กัน เราลองยิงให้ดูก่อน นี่นะครับผมดูความนิ่งนะครับผม อันนี้แบบคือไม่ได้แบบนอนยิงนะครับผมสังเกตนะก็คือผมยืนเลยนะเนี่ยไม่ได้นอนเลย โอเคนะครับผม นี่ครับผมความนิ่งของมัน โอเคนี่ลากยาวนี่แบบ โคตรนิ่งอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมสำหรับความเร็วหรือว่าไม่ใช่ดิการตั้งค่าของคูณ3นะครับผม คูณ3เนี่ยผมจะตั้งความเร็วหมุนกล้องนะครับผมอันแรกเลยคือ27นะครับผมคูณ3นี่นะ27นะครับผมแล้วก็ความเร็วในการหันจอเมื่อยิงนะครับผมคูณ3ก็จะตั้งไว้27เหมือนกันนะครับผมเหมือนกันเลย ต่อมานะครับผมความเร็วไจโรสโคปนะครับผมอันนี้ผมจะตั้งไว้ที่48นะครับผมตั้งตามผมเลยก็ได้นะครับผมถ้าอยากได้นิ่งๆนะครับ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับคูณ3ของเรา ต่อมานะครับผมไปที่คูณ4อันนี้เริ่มยากแล้วนะครับผมตัวนี้มัน ค่อนข้างที่จะ เหมือนยังไงเราต้องคุมปืนด้วยนะครับผมคือเราต้องคุมปืนเป็นด้วยนะครับผมต้องฝึกนะ คือมันค่อนข้างที่จะสั่นเลยนะคูณ4เนี่ยคูณ4ที่เป็นสโคปที่สั่นมากนะครับผม เดี๋ยวเราจะยิงให้ดูก่อนนะครับผม นี่นะครับผม โอเคนะครับผมมันก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเคเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการตั้งค่านะครับผม คูณ4อันแรกนะครับผมคูณ4ของเราผมจะตั้งไว้ที่20เลยนะครับผมซึ่งน้อยมากเลยดูดิ คือความเร็วในการหมุนกล้องนะครับผมจะตั้งไว้ที่20นะครับผม ส่วนความเร็วเมื่อหันจอยิงนะครับผมคูณ4ผมก็จะตั้งไว้ที่20เหมือนเดิมนะครับผมเหมือนกันเลย ส่วนไจโรสโคปนะครับผมความเร็วในการเปิดไจโรนะครับผม ผมก็จะตั้งไว้ที่ 44 นะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมคือผมจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับผมเวลาถ้าเราอยากจะยิง scope ให้นิ่งๆนะครับผมหรือว่าผมแนะนำให้เปิด gyro นะ คือมันเปิด gyro แบบเวลาเราซูมนะครับผมไม่ต้องไปเปิดทั้งหมดก็ได้หรือว่าแล้วแต่ใครถนัดนะแต่ผมรู้สึกว่าถ้าเราเปิด gyro อ่ะมันจะนิ่งนะครับมันจะคุมปืนได้ง่ายอ่ะเหมือนเรายิงปืนเลยอ่ะ มันจะคุมได้ง่ายกว่าเดิมอ่ะ โอเคครับผมต่อไปนะครับผมอันสุดท้ายนะครับผมนั่นคือคูณ6นะครับคูณ6นี่จะบอกว่าคูณ6นี่ตั้งค่ายากไหมนะครับผม ก็อาจจะไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะมันก็น่าจะแบบง่ายกว่าคูณ4นิดนึงนะครับผมเดี๋ยวผมยิงให้ดูก่อน โอเคนะครับผมนี่นะ นิ่งโคตรอ่ะดูดิ โอเคเลยเดี๋ยวเราไปดูวิธีตั้งค่านะครับผมอันแรกนะครับผมความเร็วในการหมุนกล้องนะ คูณ6นี่ผมจะตั้งไว้ที่25นะครับผมคือน้อยนะครับผมตั้งแบบต่ำๆเลย อันที่2นะครับผมความเร็วในการหันจอเมื่อยิงนะครับผมจะตั้งไว้ที่52นะครับผมจะไม่เหมือนกันแล้วนะจะไม่เหมือนกับพวกคูณ2คูณ3คูณ4นะครับผมผมจะตั้งไว้ที่52นะครับผมส่วนความเร็วไจโรสโคปนะครับผมอันนี้ผมจะตั้งไว้ที่37นะครับผม ก็ทุกคนก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับผมใครสำหรับแบบอยากฝึกยิง scope นิ่งๆนะครับผม นี่นะครับผมประมาณนี้เลย ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับการตั้งค่า scope นะครับผมแต่ที่สำคัญนะครับผมคือเราก็ต้องฝึกบ่อยๆด้วยนะครับผมว่าฝึกการคุมปืนคุมอะไรประมาณนี้นะครับผม เราจะได้แบบมันต้องฝึกอ่ะแล้วก็ขึ้นอยู่กับการที่เราเก็บของแต่งปืนด้วยนะครับผมบางครั้งเราตั้งไปเราของแต่งปืนไม่ดีหรือว่าคุมปืนไม่เป็นไม่เก่งนะครับผมมันอาจจะไม่นิ่งก็ได้แล้วเวลาเรานอนยิงนะครับผมดูนะนิ่งโคตรอ่ะดูดิ นี่อ่ะเป็นไงครับผมน้องๆคือนิ่งมากโอเคครับผมเดี๋ยวยังไงนะครับผมก็จะมีวิดีโอสำหรับเล่นจริงๆให้ดูนะครับผมคือลง map หรือว่าลง map เล่นจริงเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม โอเคนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการตั้งค่า scope นะครับผมว่าให้ทำยังไงให้ยิงแบบนิ่งๆคมๆนะครับผม ส่วนใครที่อยากเอาวิธีของผมไปลองใช้ดูก็ได้นะครับผมแนะนำเลยคือตั้งค่าตามผมนะครับผมแล้วก็พยายามฝึกคุมปืนคุมอะไรให้นิ่งๆนะครับผมรับรองว่าคมแน่นอนใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรแบบนี้อีกก็ต้องคอมเมนต์ไว้เลยนะครับผมใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรผมก็จะพยายามทำมาให้นะครับผมส่วนวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ต้องขอสวัสดีนะครับไปละบ๊ายบาย